ตรงนู้นไม่สามารถออกได้เด้อนี่ มาทางนี้ได้ไหม ได้ มันจะขยับอันนี้ให้นี่ อันนี้ใส่ฝน ยัดลงไปดีๆ ก่อน ขับรถดีๆ แล้วรถไหลนะ เริ่มต้นจากตรงนู้นแล้ววะ ได้ไหม ได้ไหมนะ ค่อยๆ ค่อยๆ ติดโอ่งไหมนั่น ติดไหม โอ้ มันลื่น มันลื่น มันลื่นเด้อ อาทิตย์นี้มันเป็นกีฬา แท้จริงยังไม่อยากให้ไปเลย อยากไปเนาะ เออ รองเท้านักเรียนนะเปื้อนหมดเด้ รองเท้านักเรียนนั่นนะ ลำบากเด้ หน้าฝน เปื้อนไหมล่ะ เปื้อนไหม ฮะ โทรศัพท์ เดี๋ยวจะไปเอาให้ รอหน้าต่างเนี่ย ฮะ ฝนลำบากเด้ ฟังแล้วค่อยๆ ไป แอบมันห้องเขาออกมาเลยเนาะ เน่ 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 โทษ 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 เนี่ยก็ไม่อยากออกเด้นี่ มา มา มาเดี๋ยวนี้ เร็ว ไอ้ตัวนั้นก็จะเข้า โอ้ย เดี๋ยวเถอะนะ ใส่กล่องไปส่งเลยนะมึงเนี่ย ตกทั้งวันหรือเปล่าวันนี้ ตกอีกแล้ว